เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาปวดท้องประจำเดือนจนแบบไม่อยากทำอะไรไปทั้งวัน
อืม
หรือตอนเช้าๆที่มีอาการคลื่นไส้ มึนๆเวียนหัวเหมือนจะแพ้ท้องอะไรแบบนั้น
ค่ะ เข้าใจเลย
เราก็มักจะนึกถึงยาเป็นอย่างแรกเลย แต่ว่าบทความที่ผู้ฟังส่งมาให้เราวันนี้เนี่ย ชวนให้มองไปที่มุมหนึ่งในครัวของเราเองครับ
อ๋อ
ที่อาจจะมีคำตอบซ่อนอยู่ นั่นก็คือขิงสมุนไพรที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ
ขิงในครัวเรานี่เองนะคะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกก็ไปดูในรากขิงธรรมดาธรรมดานี่แหละ ผ่านข้อมูลจากบทความที่รวบรวมประโยชน์ไว้ถึง สิบสาม ข้อ
ค่ะ
และเฉพาะที่เกี่ยวกับสุขภาพของผู้หญิง เราจะมาดูกันว่า เบื้องหลังรสชาติเผ็ดร้อนของมันเนี่ย มีอะไรที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วซ่อนอยู่บ้าง แล้วมันจะน่าทึ่งอย่างที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ เราจะไม่ได้มาท่องสรรพคุณกันเฉยๆ แต่จะไปดูถึงห้องเครื่องของขิงกันเลย ซึ่งในบทความก็ชี้ไปที่พระเอกสองตัวค่ะ
ครับ
คือสารที่ชื่อว่าจินเจอรอลกับโชกาออลสองตัวนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนขุมพลังเบื้องหลังประโยชน์สารพัดอย่างที่เรากำลังจะคุยกัน
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องประเด็นแรกที่บทความนี้เน้นเป็นพิเศษเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นั่นคือเรื่องที่บอกว่า ขิงเป็นสมุนไพรคู่ใจผู้หญิง ข้อแรกที่ผมอ่านแล้วก็ต้องหยุดคิดเลยคือเรื่องบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือน
อืม ประเด็นคลาสสิกเลยนะคะ
ใช่ครับ ในบทความเขาอ้างงานวิจัยเลยนะ ว่าสารจินเจอรอลกับโชกาออลเนี่ยมันมีฤทธิ์ลดการอักเสบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการปวดเกร็ง แถมยังมีข้อมูลเปรียบเทียบว่า ดื่มชาขิงช่วยบรรเทาอาการได้ดีกว่าชาสมุนไพรอื่นๆ ด้วยซ้ำไป
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าขิงไม่ได้ทำงานแค่แบบผิวเผิน
ครับ
คือไม่ได้แค่ทำให้รู้สึกอุ่นท้องแล้วสบายขึ้น แต่สารสำคัญในตัวมันเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ต้นตอของอาการปวดเลย
อ๋อ
คือการอักเสบของกล้ามเนื้อมดลูก ซึ่งเป็นนกลไกเดียวกับยาแก้ปวดบางชนิดเลยนะคะ
โห พอเทียบแบบนี้เราเห็นภาพชัดเลย แล้วในบทความก็พูดถึงอีกเรื่องที่เด่นมาก
เรื่องคลื่นไส้รู้เปล่าคะ
ใช่เลยครับ การลดอาการคลื่นไส้ อาเจียน โดยเฉพาะอาการแพ้ท้องของคุณแม่ตั้งครรภ์ซึ่งสารสองตัวเดิมก็กลับมาเป็นพระเอกอีกแล้ว
อืม
แล้วก็มีอีกข้อที่ผมว่าน่าจะถูกใจคุณแม่หลังคลอด คือเขาบอกว่าขิงช่วยเพิ่มน้ำนมได้ด้วย อันนี้จริงเหรอครับ กลไกมันทำงานยังไง
จริงค่ะ และสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ อยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
คือเรากำลังพูดถึง สาม ปัญหาที่ดูเหมือนจะมาจากคนละเรื่องกันเลย
ทั้งอาการปวด อาการคลื่นไส้ และการผลิตน้ำนม
ใช่ ดูไม่เกี่ยวกันเลย
แต่ทั้งหมดนี้ถูกจัดการได้ด้วยสมุนไพรตัวเดียว เพราะมันทำงานที่แกนกลางของระบบร่างกายครับ
อ๋อ
เรื่องปวดกับเรื่องคลื่นไส้เนี่ย มันมาจากความสามารถของจินเจอรอลในการปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร และลดการอักเสบ
ครับ
ส่วนเรื่องน้ำนม กลไกมันง่าย ๆ เลยครับ รสร้อนของขิงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและทำให้เจริญอาหาร
อ๋อ พอกินได้มากขึ้น ใช่ค่ะ พอกินได้มากขึ้น ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น การผลิตน้ำนมก็ดีขึ้นตามไปด้วย มันเป็นตัวอย่างที่ชัดมากว่า การดูแลที่ต้นเหตุจุดเดียว สามารถส่งผลดีต่อร่างกายในหลาย ๆ ด้านได้พร้อมกัน
เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่สรรพคุณแบบสเปกสปะ แต่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันด้วยกลไกหลักๆ ของมันนี่เอง
ถูกต้องค่ะ
โอเค งั้นจากเรื่องการบรรเทาอาการเฉพาะหน้า เรามาดูประเด็นถัดไปที่บทความพูดถึงกันดีกว่า ซึ่งผมว่ามันเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ
เพราะมันคือเรื่องของการป้องกันในระยะยาว อย่างเรื่องการลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม ประเด็นนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องคุยกันด้วยความระมัดระวัง ในบทความเขาอ้างอิงงานวิจัยในห้องทดลองนะคะ ที่พบว่าสารสกัดจินเจอรอลเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมได้
ครับ
แต่ต้องย้ำนะคะว่านี่เป็นงานวิจัยในระดับเซลล์นะ ยังไม่ใช่ข้อสรุปในมนุษย์
อืม
แต่สิ่งที่พอจะเชื่อมโยงได้และมีน้ำหนักมากขึ้นคือ คุณสมบัติต้านการอักเสบของขิงนี่แหละค่ะ
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับว่าการอักเสบมันไปเกี่ยวกับมะเร็งได้ยังไง
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ การอักเสบปกติก็เหมือนทีมซ่อมบำรุงของร่างกาย
ครับ
พอมีเชื้อโรคหรือบาดแผล ทีมนี้ก็จะออกมาทำงาน แล้วก็กลับไป แต่ถ้ามันเกิดการอักเสบเรื้อรัง มันเหมือนทีมซ่อมบำรุงทำงานตลอดเวลา ไม่ยอมหยุด
อ๋อ ทำงานไม่เลิก
ใช่ค่ะ จนเกิดความวุ่นวาย สภาพแวดล้อมในร่างกายตรงนั้นก็จะปั่นป่วน ซึ่งความปั่นป่วนนี้แหละค่ะ ที่มันเอื้อให้เซลล์ปกติเกิดการกลายพันธุ์ และพัฒนาไปเป็นเซลล์มะเร็งได้ง่ายขึ้น
เข้าใจละ
การที่ขิงเข้าไปช่วยลดการอักเสบเรื้อรัง ก็เลยเหมือนกับการเข้าไปจัดระเบียบพื้นที่ ไม่ให้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการเกิดมะเร็งนั่นเองค่ะ
เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพมากครับ แล้วในบทความยังมีอีกเรื่องที่ผมอ่านแล้วก็แบบจริงเลยเนี่ย
เรื่องอะไรคะ
คือเรื่องชะลอความแก่ เขาบอกว่าขิงช่วยให้ผิวไม่เหี่ยวง่าย อันนี้มันดูเป็นเรื่องความสวยความงามไปเลย มันทำงานยังไงครับ
ฟังดูเหมือนคำโฆษณาครีมบำรุงผิวเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลย
แต่จริงๆ แล้วมันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากค่ะ ในบทความเขาพูดถึงเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า elastase
อีลาสเทส
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่าผิวหนังของเราที่เต่งตึงเนี่ย มันมีเส้นใยโปรตีนที่ชื่ออิลาสติน เป็นเหมือนตะข่ายยางยืดเล็กๆ ที่คอยดึงผิวให้กระชับอยู่
ครับ
เจ้าเอนไซม์อีลาสเทสตัวร้ายนี่แหละค่ะ หน้าที่ของมันคือการเข้าไปตัดทำลายตะข่ายยางยืดพวกนี้
อ๋อ ตัวทำลาย
พออายุมากขึ้น เอนไซม์ตัวนี้ก็ทำงานเก่งขึ้น ตาข่ายเราก็เลยหย่อนยาน กลายเป็นริ้วรอยและความหย่อนคล้อย ทีนี้สารในขิงมันทำอะไร
มันทำอะไรครับ
มันก็ไปขัดขวางการทำงานของเอนไซม์ตัวนี้ เหมือนไปซ่อนกรรไกรไม่ให้มาตัดตาข่ายของเราได้ง่าย ๆ กระบวนการเสื่อมของผิวก็เลยช้าลงค่ะ
โห เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ ฟังแล้วอยากไปหาขิงมากินเลย <laughs> และในหมวดของการป้องกันระยะยาว ยังมีอีกข้อหนึ่งคือเรื่องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและต้านไวรัส ซึ่งช่วงนี้ทุกคนน่าจะสนใจเป็นพิเศษ
ค่ะ ประเด็นนี้ก็กลับไปที่หัวใจหลักของเราอีกแล้ว
เรื่องเดิมเลย
คือเรื่องต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ ขิงเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งก็คือทหารที่คอยปกป้องเซลล์ของเรา ไม่ให้ถูกทำลายจากมลภาวะหรือความเครียดต่างๆ
ครับ
พอเซลล์แข็งแรง ระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะ นอกจากนี้ในบทความยังมีข้อมูลเสริมว่าขิงสดอาจช่วยลดการติดเชื้อไวรัสบางชนิดในระบบทางเดินหายใจได้ด้วย
อือหือ
ซึ่งก็สมเหตุสมผลเพราะมันช่วยลดการอักเสบในบริเวณนั้นได้ค่ะ
โอเคครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ ผมว่าเราเริ่มเห็นภาพใหญ่แล้วนะว่าสรรพคุณของขิงมันไม่ได้ลอยๆ แต่มันมีกลไกหลักๆ อยู่ไม่กี่อย่างที่แตกแขนงออกไปเป็นประโยชน์มากมาย
ใช่ค่ะ
ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วในชีวิตประจำวันล่ะ ไอ้สรรพคุณระยะยาวมันก็ดี แต่สำหรับปัญหาจุกจิกกวนใจในแต่ละวัน ขิงมันพอจะช่วยอะไรเราได้บ้าง บทความมีพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ และเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆด้วย อย่างแรกเลยคือเรื่องคลาสสิกของขิงเลยค่ะ ระบบย่อยอาหาร
อ่า นี่คุ้นเคยเลย
ไม่ว่าจะเป็นอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ มีลมในท้อง สารในขิงจะช่วยกระตุ้นการบีบตัวของกระเพาะและลำไส้ทำให้อาหารเคลื่อนตัวได้ดีขึ้น ช่วยขับลมออกมาแต่ที่ลึกลงไปกว่านั้นแล้วน่าสนใจมากคือ
ครับ
ในบทความระบุว่าขิงยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบางชนิดได้ด้วย
โห
เช่น อีโคไลที่เป็นสาเหตุยอดฮิตของอาการท้องร่วงค่ะ
โอ้จริงด้วย ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่า เวลาไปกินอาหารทะเลหรือของดิบๆ คนมักจะกินขิงแกล้มไปด้วย
ใช่เลยค่ะ
ตอนแรกนึกว่าแค่ดับคาว แต่จริงๆ แล้วมันมีเหตุผลเรื่องป้องกันแบคทีเรียด้วยนี่เอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องอาการปวดล่ะครับ นอกจากปวดท้องประจำเดือนที่คุยกันไปตอนแรก มันยังช่วยเรื่องอื่นได้อีกไหม
ได้ค่ะ บทความยกตัวอย่างที่น่าสนใจมากคือไมเกรน
ไมเกรนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีข้อมูลจากการศึกษาพบว่าสารสกัดจากขิงอาจช่วยเพิ่มระดับสารสื่อประสาทที่ชื่อเซโรโทนินในสมองได้
ครับ
ซึ่งเซโรโทนินเนี่ย มันมีส่วนช่วยควบคุมการอักเสบและการขยายตัวของหลอดเลือดในสมองที่ทำให้เกิดอาการปวดไมเกรน กลไกมันคล้ายๆ กับยาแก้ปวดไมเกรนบางกลุ่มเลยนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่าขิงมันมีผลกับสารเคมีในสมองได้เลยเหรอครับ
อืม
มันดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากสำหรับสมุนไพรในครัวนะ คือมันทรงพลังขนาดนั้นเลยหรือว่าเป็นแค่ผลเล็กๆ น้อยๆครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่การออกฤทธิ์ที่รุนแรงและรวดเร็วเหมือนยาแผนปัจจุบันนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่เป็นการค่อยๆ เข้าไปปรับสมดุลของร่างกาย สารสำคัญในขิงเมื่อถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด มันก็สามารถเดินทางไปทั่วร่างกายและส่งผลต่อระบบต่างๆ ได้
อืม
รวมถึงการทำงานของสารสื่อประสาทด้วย มันอาจจะไม่สามารถหยุดอาการปวดไมเกรนที่รุนแรงได้ทันทีเหมือนยา แต่สำหรับการป้องกันหรือบรรเทาอาการในระยะเริ่มต้น มันมีศักยภาพที่น่าสนใจมากค่ะ
เข้าใจแล้ว
นอกจากไมเกรนแล้วก็ยังมีเรื่องปวดข้อเข่าเสื่อมด้วย ซึ่งก็กลับไปที่เรื่องเดิมคือการลดการอักเสบในบริเวณข้อต่อโดยตรง
สุดยอดเลยครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ คนแน่ ๆ คือเรื่องควบคุมน้ำหนักและต้านเบาหวาน
อ่า
อันนี้ดูจะเป็นประโยชน์ยอดฮิตในยุคนี้เลย
ใช่ค่ะ ขิงมีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของร่างกาย หรือที่เรียกว่า thermogenesis
ครับ
คือทำให้ร่างกายสร้างความร้อนและใช้พลังงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยปรับปรุงระดับคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือดได้ด้วย
ดีเลย
แต่ตรงนี้อยากจะเสริมข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ในบทความอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ แต่สิ่งสำคัญคือรูปแบบที่เรากินเข้าไป
ครับ ยังไงครับ
การกินขิงสดหรือชาขิงน่ะใช่เลย แต่ถ้าเป็นน้ำขิงใส่น้ำตาลเยอะๆ หรือขิงเชื่อม อันนี้ก็อาจจะให้ผลตรงกันข้ามได้นะคะ
อ๋อ จริงด้วย <laughs>
โดยเฉพาะกับผู้ป่วยเบาหวานประเภทที่ สอง ต้องดูให้ดีว่าเรากำลังกินขิง หรือกำลังกินน้ำตาลกันแน่
เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากครับ ขอบคุณที่ช่วยชี้ประเด็นนี้ เอาล่ะ พอเรารู้ประโยชน์ของขิงเยอะขนาดนี้แล้ว คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วต้องกินยังไงล่ะ
อืม
ต้องกินเยอะแค่ไหน กินตอนไหนถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด บทความมีคำแนะนำเรื่องนี้ไว้ชัดเจนไหมครับ
มีค่ะ และเขาแบ่งไว้ค่อนข้างดีเลยนะ เป็น สาม รูปแบบหลักๆ
ครับ
แบบแรกคือ อาหารเสริมที่เป็นแคปซูลหรือผงสกัด อันนี้จะเข้มข้นมาก เขาแนะนำว่าปริมาณที่เหมาะสมคือไม่เกิน สามถึงสี่ กรัมต่อวัน
สามถึงสี่ กรัม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์ที่อยากจะกินเพื่อลดอาการแพ้ท้อง ก็ควรลดเหลือไม่เกิน หนึ่ง กรัมต่อวัน
อ๋อ น้อยลงอีก
และที่สำคัญคือควรกินพร้อมมื้ออาหาร เพื่อลดการระคายเคืองกระเพาะ และให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นค่ะ
แล้วถ้าเป็นแบบง่ายๆที่เราทำได้เองที่บ้านล่ะครับ
ก็จะเป็นแบบที่สองเลยค่ะ คือกินสดในมื้ออาหาร ง่ายที่สุดแค่ ซอยขิงสดประมาณ หนึ่ง ช้อนชา เป็นเครื่องเคียงกินกับโจ๊ก กับปลา หรือใส่ในผัดต่างๆ ก็ได้
อือหือ
วิธีนี้ปลอดภัยและค่อยเป็นค่อยไป ส่วนแบบสุดท้ายที่นิยมกันมากก็คือทำเป็นเครื่องดื่ม หรือน้ำขิงร้อนๆที่เราคุ้นเคยกัน
ครับผม
สูตรในบทความก็ง่ายมากค่ะ เขาบอกให้ใช้ขิงฝานบางๆ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำสี่ถ้วย ต้มอย่างน้อย สิบ นาที
สิบนาที
ใครชอบรสเข้มๆ ก็ต้มนานขึ้นหน่อย จะเติมน้ำผึ้งหรือมะนาวก็ได้ แต่มีข้อแนะนำที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าถ้าดื่มเป็นเครื่องดื่มแบบนี้ ควรดื่มตอนท้องว่างค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ ทำไมแบบอาหารเสริมให้กินพร้อมอาหาร แต่แบบน้ำขิงให้ดื่มตอนท้องว่าง
เป็นจุดที่ช่างสังเกตมากค่ะ เหตุผลน่าจะเป็นเพราะเป้าหมายในการดูดซึมที่ต่างกันค่ะ
ครับ
แบบอาหารเสริมที่มีความเข้มข้นสูง การกินพร้อมอาหารจะช่วยให้มันค่อยๆ ถูกปล่อยออกมา ไม่ไปทำให้กระเพาะระคายเคือง
อ๋อ
ในขณะที่น้ำขิงซึ่งเจือจางกว่า การดื่มตอนท้องว่างจะทำให้ร่างกายดูดซึมสารสำคัญที่ละลายในน้ำได้รวดเร็วและเต็มที่ที่สุด โดยไม่มีอาหารอื่นๆ มาขวางกั้น
เหมือนเป็นการส่งตรงสารออกฤทธิ์เข้าร่างกายไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เคลียร์เลยครับ แต่แน่นอนว่าเหรียญย่อมมีสองด้าน ของดีก็ต้องมีข้อควรระวังบทความก็ไม่ลืมที่จะเตือนเรื่องนี้ไว้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และข้อควรระวังเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยนะว่า ขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ทางยาจริง ๆ ไม่ใช่แค่เครื่องเทศธรรมดาธรรมดา
อืม
กลุ่มแรกที่บทความเตือนไว้คือ สตรีมีครรภ์ค่ะ แม้จะช่วยเรื่องแพ้ท้องได้ แต่ก็เป็นกลุ่มที่เปราะบางมาก ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ
ครับผม แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
มีอีกกลุ่มที่สำคัญมากค่ะ คือผู้ที่ทานยาสลายลิ่มเลือด หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดอย่างวาฟาริน
อ๋อ
เหตุผลก็เพราะว่าขิงเองก็มีฤทธิ์ยับยั้งการแข็งตัวของเลือดอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
ครับ
การกินร่วมกับยาอาจจะไปเสริมฤทธิ์กันมากเกินไป จนทำให้เกิดอาการเลือดออกง่าย มีรอยจ้ำหรือห้อเลือดได้ง่าย กลุ่มนี้จึงควรหลีกเลี่ยงไปเลยจะปลอดภัยกว่า
เข้าใจครับ
และข้อสุดท้ายก็เป็นเรื่องพื้นฐานเลยค่ะ คือการบริโภคมากเกินไป อะไรที่มากไปก็ไม่ดีทั้งนั้น การกินขิงเยอะเกินไปอาจจะทำให้เกิดอาการร้อนใน หรือเป็นแผลในปากได้
ฟังดูแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับ สรุปแล้วจากการที่เรามาเจาะลึกบทความนี้กันวันนี้ ผมว่ามันเปลี่ยนมุมมองที่ผมมีต่อขิงไปเลยนะ
ค่ะ
จากแค่เครื่องเทศในครัว ตอนนี้มันดูเหมือนเป็นพันธมิตรด้านสุขภาพที่ครบเครื่องมากๆเลย ตั้งแต่ช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของผู้หญิง ไปจนถึงเป็นเกราะป้องกันร่างกายในระยะยาว แถมยังช่วยดูแลปัญหาจุกจิกในชีวิตประจำวันได้อีก
ใช่เลยค่ะ และคิดว่าคุณค่าที่แท้จริงของสมุนไพรอย่างขิง อาจจะไม่ใช่การมองว่ามันเป็นยาวิเศษที่จะรักษาได้ทุกโรคนะคะ
ครับ
แต่คือการที่เราได้ทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังของมัน ที่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนทำให้เราสามารถนำภูมิปัญญาดั้งเดิมที่คนใช้กันมานาน มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างชาญฉลาดและปลอดภัยมากขึ้น
จริงด้วยครับ สุดท้ายนี้ผมมีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาตอนที่เราคุยกัน อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองไปคิดกันต่อสนุกๆนะครับ
ค่ะ
บทความนี้เน้นประโยชน์ของขิงต่อสุขภาพของผู้หญิงเป็นหลัก แต่พอเราได้เห็นแล้วว่า หัวใจสำคัญของมันคือการต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาสุขภาพมากมาย เลยอยากชวนคิดว่า ศักยภาพของสมุนไพรธรรมดาธรรมดาในครัวชนิดนี้ จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับปัญหาสุขภาพในด้านอื่น ๆ ที่เรายังไม่ได้พูดถึงในวันนี้ได้อย่างไรอีกบ้าง